สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ วันนี้เอาแต่เช้าหน่อยเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้มาไม่ทันนะคะ นี่จะมาปลูกต้นมะเขือนะคะ ประมาณสักโมงกว่าๆก็น้ำมาแล้วก็ลดเลยนะคะ นี่เป็นแถวเลยค่ะ แล้วก็ขุดหลุมเดี๋ยวให้มันติดแล้วค่อยใส่ปุ๋ยนะคะ อันนี้ นี่จ้ะก็ประมาณสักกี่ต้นนะคะ พี่เราซื้อเมื่อวานนี้
50 ต้น
ค่ะ50ต้นนะคะ ก็ได้อยู่ประมาณแถวกว่าๆค่ะนะคะ โอ้โห50ต้นนี่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะเดี๋ยวคุณแม่ไอ้นั่นให้นะพ่อ เดี๋ยวคุณแม่ไอ้นี่ไอ้ถุงให้เด้อ เอาอยู่ไหนเนาะเอาไปไหว้ไสแล้วเจ้าไม่ได้ถมบ่หน้าก็ยังไม่ล้างเลยเด้อค่ะ เอาแต่เช้าเลยล่ะค่ะนะคะ เพราะว่ามันจะได้เช้าเดี๋ยวสักประมาณ7 โมงก็รดน้ำเลย ว่าจะปลูกกลางคืนค่ะ แต่ว่า <laughs> ไม่สะดวกค่ะ ไม่มีไฟเดี๋ยวค่อยเก็บนะคะถุงรากเยอะมากเลยค่ะขาวเต็มเลยนะคะ แล้วแต่นะคะ เราไม่ได้เอาความตรงนะคะ ไม่ได้เล็ง ปลูกตามสบายเลย อันนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราค่อยเอาจอบมากบทีหลังอีกก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ทั้งหมดก็50ต้นนะคะ ที่เราปลูกนะคะนู่นถึงนู่นเลย ก็ได้2แถวพอดีค่ะ ถ้าเราเก็บเราก็อยู่ตรงกลางหรือว่าอยู่ตรงข้างก็ได้ค่ะนะคะ อันนี้เขาจะมี2วิธีนะคะ แบบเด็ดยอดก็มีค่ะ อันนี้เขาจะเด็ดยอดนะคะนี่ ถ้าเด็ดยอดนี่แบบมันจะแตกขึ้นเยอะกว่าเดิมเลยค่ะนะคะ คุณแม่ก็ กรีดถุงให้แล้วนะคะ ก็จะเร็วหน่อย เตรียมหลุมไว้แล้วนะคะ ส่วนปุ๋ยนี้เราก็ยังไม่ไอ้นั่นค่ะนะคะ ถ้ามันติดเราค่อยให้ทีเดียวเลย แต่เพื่อนก็ใส่ปุ๋ยไว้แล้วนะคะ ที่ถุง แกว่าใส่ปุ๋ยให้พอดี ขายแทบไม่ทันเนาะค่ะ ไอ้มะเขือก็ไปขอเอาเมื่อวานนี้ค่ะ ขอให้หน่อยสัก50เบี้ย10ต้นนะคะ แกก็เลยแบ่งให้ แต่จริงๆบ้านนั้นเขาก็ทำกันเยอะมากเลยนะคะ ทำขายเลยขายส่งแล้ว ถ้าสมมติว่าเราอยากเป็นแม่ค้าก็ไปเอามาขายได้ค่ะ อันนี้ขายได้นะคะ นี่ต้นละ10สบายเลย ถ้าเราเอามาเลี้ยงไว้แบบจะออกดอกเราก็20ขายได้เลยค่ะนะคะ เราก็ทำเป็นสแลมแล้วก็เอามา พักไว้ค่ะรดน้ำไว้ขายได้เลยก็เลยนะคะ ได้เลยค่ะ มีหลายอย่างนะคะ มีผักหลายอย่าง
จอดแล้ว
จอดแล้วค่ะพ่อ เดี๋ยวคุณพ่อไปเอาหมูเอาเงินค่าหมูให้แกก่อนอยู่ในกระเป๋าเด้อจากเงิน นี่ค่ะหิ้วมาแล้วตรงนี้ค่ะนี่ ตรงเปรนี่แหละพ่อ นี่ค่ะปลูกแบบง่ายนะคะ เพราะว่ามันเป็นถุงมาแล้วมันเราก็ไม่ได้กลัวว่ามันจะอะไรเลย แต่จริงๆเราเอาจอบมาก็ได้ค่ะ อันนี้เอามือค่ะ ไม่ได้เอาอะไร นี่แล้วก็เอามากบๆอันนี้เป็นฟางนะคะนี่ เป็นนานะคะ เดี๋ยวให้น้ำค่ะประมาณโมงกว่าๆนะคะ น้ำก็น่าจะไหลแล้วเราก็ใส่สปริงเกอร์สัก2ตัวนะคะ แล้วค่อยย้ายเอาค่ะ แต่ถ้าให้ดีก็จะเอาฟางมากบอีกทีเนาะค่ะเนาะ หน้าก็ยังไม่ล้างนะคะ เอามะเขือก่อนเลย เดี๋ยวค่อยเก็บ นี่นะคะเรียบร้อย ถ้าเราอยากจะทำให้แบบ เป็นขอบเหมือนเตาไฟก็ได้ค่ะ แล้วก็ขุดขุดขุดนะคะ เวลาใส่ปุ๋ยน้ำก็จะได้อยู่ในตรงนี้ นี่นะคะ ก็สวยแล้วค่ะนะคะ เร็วมากเลยค่ะ เพราะว่าเราเตรียมความพร้อมแล้วนะคะ ขุดหลุมแล้ว ไปดูก่อนตรงไหมเนาะ อันนี้บางทีก็หลุมมันตื้นไปเนาะ ที่คุณพ่อขุดมันตื้น นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวก็เก็บทีเดียวเลยค่ะ เอาตะกร้าเก็บเอาเนาะ โอ้ ไม่เห็นคุณแม่เลย เห็นแค่สองอันนะคะนี่ โอ้โห 10 นาทีแล้วนะคะนี่ นี่นะคะ ช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่องแม่อ๊อฟกกอกด้วยนะคะ สวัสดีจ้ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ